สวัสดีครับผม วันนี้ผมเชฟเอกนะครับ จากโอ๊กแลนด์นะครับ จะมาสาธิตการจับกระทะหูนะครับ ว่าเราจับกันยังไง มาดูกันเลยครับผม นี่นะครับผมก็มีผ้านะฮะ ก็ ตามด้วยไข่ลงไปครับ ไข่อย่าให้สุกมากนะฮะ ข้าวเราจะได้ออกสีเหลืองทองนะครับ นี่ครับ แล้วก็โยกนี้นะครับ การจับกระทะที่ถูกวิธี ถ้าเราจับถูกวิธีนะครับ เราจะยกขึ้นได้ครับ ยกขึ้นได้นานเลยครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ ปึ๊บ พอเราโยกเราอย่ายกขึ้นมานะครับ เราแค่ โยกอย่างนี้ครับ พอข้าวเราเริ่มหอมนะครับ เราใส่ผัก ที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมี รสชาติของเรานะฮะที่เราปรุงไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ผงข้าวผัดของทางร้านนะฮะ เป็นสูตรของทางร้านที่ เราทำไว้นะฮะ ยิ่งใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะครับผม แล้วเราก็ผ้าจับเป็นรูปตัว เอส นะครับ ก็ยกทีครับ นี่ครับ นี่ครับ ผัดจนหอมกลิ่นกระทะนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่คือข้าวผัดผักรวมนะครับ ถ้าเราจับถูกวิธีนะครับกระทะเราไม่ต้องกลัวครับยกได้เลยครับ ขอบคุณครับ